สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการแม่ทำลูกกิน ค่ะวันนี้นำเสนอนะคะ เมนู น้ำพริกปลาทู แสนอร่อยค่ะ
EP นี้เป็น EP เท่าไหร่แล้วนะ
EP 2แล้วค่ะ
เจอกัน2ครั้งแล้วอ่ะวันนี้ปลาทูมีอะไรบ้างจ๊ะ
ใช่ ก็มีเครื่องมัน มีพริกกระเทียมแล้วก็หอม
ไหนกล้องดูหน่อย
จ้า พริกกระเทียมหอม
ทำไมมันสีดำๆด้วยอ่ะ
ก็เอาไปคั่วแล้วค่ะ เอาไปอบหม้อร้อน แล้วก็มีปลาทู แล้วก็จะแกะมาแล้วนะคะ ค่ะ แล้วก็มีมะนาวมีน้ำปลาร้า แล้วก็ผักสดต่าง น้ำพริกก็ เราก็มีส่วนผสม กระเทียม ใส่กระเทียมก่อนเลย กระเทียมจะตำยากหน่อย ตำก่อน แล้วก็พริก นี้แซ่บๆเลยนะ เอาจัดเลยนะลูก
จ้ะ สามรส
น้ำพริกนี่เราจะไม่ตำละเอียดมากเนาะ ว่าถ้าตำละเอียดมาก มัน ไม่ได้รสชาติอ่ะ เหมือนกับที่เขาปั่นละเอียดละเอียดมากอ่ะ จะไม่ค่อยอร่อย แล้วแต่คนชอบนะ
ละเอียดยัง กลิ่นหอมมากเลยคุณผู้ชม มันหอมกลิ่น
จ้า
ที่มันไปคั่วมาไปอบมา
แล้วก็
แล้วหลังจากนั้นใส่อะไรจ๊ะ
ปลาทูค่ะ ปลาทูใส่ น่ากลัวจะเยอะไปเอาใส่พอสมควร
เมื่อกี้มีพริกกระเทียมแล้วก็หอมแดงเนาะเอาไปคั่วแล้วก็ตำพอหยาบแล้วก็ใส่
ใช่
เนื้อปลา ที่แกะแล้วไปแล้วก็ตำ
ใช่ ใช่ค่ะ
ไหนยกชกดูโคกดูซิว่าเป็นไง
ยกอะไรคะเนี่ยเหรอคะ
เออเป็นไง
ก็ ยังไม่ได้แป๊บนึง เราก็จะใส่พริกขั่วหน่อยนึง พริกป่นขั่ว ให้มันสีสันสวย เราคั่วเองเนาะ
เราไม่ปรุงรสเลยเหรอ
ปรุงค่ะ เอาตำก่อนค่ะ พอตำได้ที่แล้ว เราก็ใส่ น้ำปลาร้า อันนี้เตรียมมาเรียบร้อยแล้ว
ใส่น้ำปลาร้า
แล้วก็ใส่มะนาวค่ะ
ใส่บักนาว
แซ่บ
น้ำพริกอันนี้รสชาติมันต้องออกเป็นยังไงอ่ะ
แล้วแต่คนชอบเลยค่ะ แล้วแต่คือถ้าคนชอบเปรี้ยวก็ใส่ให้เปรี้ยวแต่ถ้าเป็นของภาคอีสานก็จะไม่ใส่มะนาวนะ
อ๋อ ก็จะเค็ม
ออกเค็ม แต่เนี้ย จริงแล้วต้องเติมน้ำซุปไปหน่อยนึง แต่เราอยากได้แบบแห้ง
ไหนดูซิ โชว์กล้องหน่อย อืมน่ากิน สากใหญ่มาก
เดี๋ยวเราจะชิมหน่อย ไม่ได้เอาน้ำปลาออกมา
ได้เลย
ยังไม่เปรี้ยว ขอเปรี้ยวหน่อยค่ะ จ้า ได้แล้วจ้ะ น้ำพริกปลาทูจ้า สูตรแห้ง
ช่วง
ลูกกิน
<laughs> มา เมื่อกี้ก็ทำน้ำพริกตัวนี้นะครับ
ใช่ น้ำพริกปลาท
โอเคูเราต้องเปิดความซ่ากันก่อน
โอเค
ไหนดูซิว่าจะอร่อยขนาดไหน อันนี้ใส่ปลาร้าใช่ไหม
ใส่ครับ
นัว
ไหนหยิบถ้วย แก้วมา กินเลยลองกินสิลูก อันนี้ต้องมีข้าวหน่อยหนึ่งเนาะ
กินกับข้าวเหนียวได้ปะ
ได้ กินกับข้าวเหนียวก็อร่อย กินกับข้าวเหนียวก็จ้ำเลย อร่อยมาก อันนี้เป็นสูตรแห้งเนาะ อร่อย อ่ะพี่เก้า เอาฝามา ฝาโคก อร่อยไหม
เราเอาโลโก้ออกทำไม
แต่โดนว่า จ้ะ
โอ้โห
เลย
ตอนรสจัดนะเนี่ย แต่อร่อยมาก
จัดค่ะ เพราะว่า ของคั่วมันจะหอมใช่
มันจะเปรี้ยวนำเนาะ เปรี้ยวนำ
อร่อยมาก
อร่อยมากเลยครับ เราก็มีความหอมอ่ะของอะไรไม่รู้อ่ะ พริกก่อพวกพริกกระเทียมอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ค่ะ
หอมใหญ่ โอ้ยหอมแดง
หอมกระเทียมพริก พอมารวมตัวกันแล้วมัน จะหอมมากเลย อันนี้เป็นสูตรแห้งนะ จะอร่อยเนาะ มันจะ จัดอ่ะ
ปกติมันจะเป็นสูตรเปียกใช่ไหม
ใช่เขาจะใส่น้ำมันจะจางอันนั้นน่ะจะไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่นะ
ที่มันมีน้ำเยอะ
แต่ของเราอ่ะเราชอบกินสูตรแห้ง อร่อยมาก
กินกับสตออร่อยอร่อย
ข้าวโพดอ่อนื
อ ม ก็อ่อนครับ
มะเขือขอจ้ำนะ
อืม
เด็ดเลย อร่อยมาก พี่เจ้าต้องทำแบบแม่
ทำอะไรอ่ะ
เอามะเขือไปจ้ำ อร่อยจริง เป็นไง
เมนูนี้ถือว่าผ่าน
อร่อยแล้วทำไมไปกินลูกชิ้นทอด
มันเผ็ดนะ
อร่อยมาก
นี่ถ้าเกิดกินกับข้าวเหนียวนะจะ
ใช่ อันนี้ เรามีหลายสูตรมากน้ำพริกเนี่ย เดี๋ยวจะมาทำให้ดู น้ำพริกโคราช น้ำพริกอ่อง น้ำพริกลงเรือ ติดตามคอมเมนต์มา
น้ำพริกหนุ่มอะทำเป็นไหม
แม่น น้ำพริกหนุ่มแสนจะง่าย แล้วเป็นไงถูกใจไหม
ใจผ่าน อร่อย
กินผักด้วยนะลูก
อืม
ไม่ค่อยกินผักเท่าไหร่ อร่อยมาก
จริงๆนี่บ้านหนึ่งทำนี่กินได้หลายคนเลยนะ
ใช่
เพราะว่ารสมันจัดนะ แล้วมันกินกับข้าวได้เยอะอะ
ท้องก็ชอบ อร่อยจังเลย อยากให้ทุกคนได้ชิม
ไปหาซื้อกินได้ที่ไหนบ้าง ร้านเจ๊ต่ายทำไหม
มีทำเหมือนกันแต่นานๆจะทำ อันนี้มันต้องตำสดไงลูก
อืม
แต่ที่ร้านถ้าทำจะใช้ปั่นเอา
เพราะเราทำเยอะ
มันก็จะไม่เป็นอย่างเงี้ย ปั่นก็จะละเอียดเข้าใจไหม
เข้าใจ
มันจะไม่อร่อยอ่ะ
อร่อยแต่น้อยกว่านี้
อืม แต่เราจะชอบแบบนี้อ่ะตำสดๆอ่ะ อร่อยมาก
สำหรับใครที่อยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มา
ใช
ข้าง่ใต้เนอะสำหรับวันนี้ ก็ อร่อยมากครับตัวน้ำพริกก็ลองไปทำตามกันดูได้เนาะพริกกระเทียม อะไรอะหอม ก็เอาไปคั่วก่อนนะก่อนมาตำแล้วก็ปลาเนี่ยก็ไปย่างก่อนที่จะมาตำนะครับแล้วก็ปรุงรสตามที่เราชอบมันก็จะเน้นเปรี้ยว
ใช่
เผ็ด นะครับแล้วก็มีเค็มแซมๆ นะครับแล้วก็ใส่น้ำตาลนะ
อันนี้ไม่ได้ใส่น้ำตาล
น้ำตาลแทบไม่มีเลยมันจะเปรี้ยวเปรี้ยวแล้วเค็มตบ นะครับแล้วก็กินกับผักอร่อยมากเมนูนี้สำหรับใครที่อยากติดตามคลิปนะครับก็เจอกันได้ทุกวันเสาร์ นะครับ กับรายการ
แม่
แม่ทำลูกกิน
ทำลูกกิน
แล้วพบกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับรายการแม่กินลูกทำ